สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม World of Tank นะ ตอนนี้เราจะมาเล่น รถทองให้ดู ว่ารถทองเล่นแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ ก็คือไม่ต้องวิจัยอะไรเลยนะ เอาแต่ลืมใส่ของมา เอ้ยใส่ไม่ได้เนี่ย tier 2นะเราเล่น tier 2กัน ไม่คิดเลยมากครับ เป็น LT ทั้งหมดเลย เกือบหมด ไปดูกันเลยดีกว่า ไม่พ่วนทางเพลงครับ ลูกทองครับ อัดเข้าไปฮะ ไปเลย อันนี้ก็เป็น T45 นะ รถเล็กน่ารักนะ คนรถมี2คนเอง ไปครับ ไปฮะ อย่าไปชนอะไรนะ ไม่ไหวนะครับ รถถึงก็หยุดเลยทีเดียว อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มา มีใครมาไหมไม่มีใครมาหรอ อย่าชนมากนะ ชนมากก็ไม่ได้นะ ระยะการมองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มีฮักโคมาทางโน้นนะฮะ tier 1 tier 2มันใครอยากเล่นเล่นได้นะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรมากครับ เขาไปจอดตรงนู้นกัน ทีนี้ก็จะเป็น แบบปืนไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นปืนกล รถทองก็จะดีอย่างนี้นะฮะ ไปฮะ มาสิครับ ยิงไม่เป็นเลยน้องๆ มาโดนยิงบ้างแล้ว ยิงเข้าไปฮะ โยกเข้าไป โอ้โห ซัดเข้าไปฮะ ซัดเข้าไปเรียบร้อย เครื่องพังครับทำอะไรไม่ได้ ออกมาดิ ออกมาก็โดนครับ โอ้โห เป็นไง เหยียบไปได้ไหม เครื่องพังนะ T1 โอ้ย CTP ขออนุญาต หลบก่อนออกมาไหม หนีนะ ไปครับ เราโดนใช่ไหมเนี่ย ช้านิดนึงนะไม่มีอะไรซ่อม ชุดซ่อมไม่ได้ใส่ ไปเลยไปเลย โอ้ยโดนไปครับ 4 TP โหลดนานนิดนึงนะ วิ่งกลับไปครับ เครื่องแหกครับ เดี๋ยวดูคะแนนกันทีหลังนะ โอ้ย ช้านิดนึง AM K โดน ไปตามไป ไปไหนน้องทางนี้ วิ่งกลับไป ไปช่วย เฟียส 3,000 โอ้รถช้าเลยฮะเครื่องพัง โดนเก็บเครื่องเก็บแน่นอนครับ ยิงไป400นะ กูขนาดลูกทองยังยิงช้าขนาดนี้ เฟียส300หนีไปไหนแล้ว เรียบร้อย M2 เก็บ โอเคกับคันนี้นะฮะ มาดูคะแนนกัน ได้มา12,000นะ กับ 3,000 EXP T45 คันนี้นะ เจ๋งแจ๋วเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรถคันนี้กันดีกว่า ลืมใส่ชุดซ่อม ทางวิทยาการโอเค อันนี้เป็นโซเวียตนะ นี่ใช่ปะ ไม่ใช่โซเวียตเดี๋ยว อันนี้ คันนี้โซเวียต T45 ใช่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวทุกคันนะฮะที่เรามี อันนี้เป็น T45 T2 นะ ก็ปืน 47 ต่อนัด เจาะเกราะ 51 นะครับ ยิง 3 วิ แต่ปืนใหญ่อยู่นะ ก็เลยโหลดนานนิดนึง นี่ขนาด ของเต็มนะ ยังโหลดนาน 4 วิ นะครับผม เล็ง 2 วิ ก็ไม่แย่นะครับ ความแม่น 3.9 ก็นิดนึงนะ ถ้าไกลเพราะปืนมันเล็ก มันเล็กด้วย ลองเล่นกันดูได้นะครับผม กับรถทองคันนี้ซื้อมาสะสมก็ได้ อยู่ในประวัติศาสตร์ไปลองหากันดูT45 คันนี้นะครับ อยู่ในสงครามโลกครั้งแรกมั้ง นะ โอเคครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับกับT45 นะ สวัสดี